Final round งานแข่ง Pokemon Gym battle SV8 นะคะ การเจอกันระหว่างฟ้าคะนองคลั่ง EX และบริดิวรัส EX
จำคำนวณ
สตาร์ทครับ
ครับ เชิญเริ่มก่อนได้เลยครับ
เข้า turn ผมจั่วครับ
เริ่มก่อนใช่
แต่มันมี support
ข้าง
บูสเตอร์โบราณบวก damage ใช่ไหมครับ
จั่วแล้วใช่ไหมครับ
ก็สั่งพิษเฉยแค่สั่งพิษสั่งพิษ
โอเค
จริงๆแค่เพิ่มเลือดแค่เพิ่มเลือดเลย
ขอข้ออ่านนะครับ บวกให้เท่าไหร่อะครับ
บวก60เพิ่มเลือดแล้วกัน status ครับ
ใช้ Heavy Ball ก่อนครับ เช็คไป
พิษมันจะ reset ยังไงนะครับ
อ่า ถ้าเซตก็คือต้องถอยออกไป
ไฟจะหายเลย
ถอยหายใช่ กับน่าจะอีโวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวบอครับ
เออมันจะโมโอเคครับ ลิง
โอเคผมไม่เอาอะไรออกครับ
นกจบ พิษปกติจะวางกี่เม็ดนะครับ
หนึ่ง หนึ่งเม็ดแล้วก็จะบวกอันนี้ห้าก็จะเป็นหก ถ้าตัวนี้ยังอยู่ก็จะเป็นหก แต่ถ้าตัวนี้หายก็จะเหลือแค่หนึ่ง
อันนี้
เหลือแค่หนึ่ง
ครับแล้วก
เดี๋ยว
็
เชิญครับ
ใช้ โปเกเกียร์ครับผม
ผมหยิบตัวนี้นะครับ
ครับ เป็กพิษ
แล้วก็ ลงครับ กดเทคอีคิดิเทครับทิ้งหมดมือครับ
ปั่นทั้งมือตัว
แล้วก็จั่วหก
โอเคครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใบ support ไม่มีครับ
โปเกเกียร์ครับ สองสามสี่ห้าหก
ใจยุ
เซยุ ทิ้งทิ้งหมดมือจั่วห้าคืนแรกใช้ได้ครับ
แต่ตอนนี้ครับ
โคตรโคตรปั่นมือ
จะไปยังไงต่อเลยทีนี้
อ่ะ
ยากเลย ผมลงสเตเดียมก่อน
ป่าแมชชีน ติดเพชรเพิ่มสอง
อืม
ก็
แล้วก็เซยุครับทิ้งหมดมือ
โอเคครับ
จั่วห้าครับ
ผ่านเลยครับ
โอเคโจทย์หนึ่ง
ระวังนอนครับ
โกบิล่าครับ คิดเพิ่มสอง
พวกเปเปอร์
โอ้ยเฮียแม่งจะครึ่งโอ้โห เธอเดียวมันจะครึ่งหลอดแล้ววะเนี่ย
กดเทคติดทิศครับ ติดทิศเรา
โดนพิษโดนทั้งคู่ใช่ไหมครับ
โดนทั้งคู่แล้วก็ผมจะสั่งจบ turn
อ่าครับ
จะโดนเป็นหนึ่ง เป็นสองสามเป็นแปดเป็นเก้าเป็น10
สาม
100ถ้วนโอเค
100 damage
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมวาง
แล้วฝั่งนู้นไม่โดนใช่ไหมครับ
ผมก็โดนครับผมโดน10
โอ้นึกว่าไม่มี
ก็คือจบ turn เลย
จบเลยครับ
เมื่อกี้ไปครับ
มือมีสี่ใบครับ
อ่าโปเกเกียครับ
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่เจอ
ไอเทมบอลเน็ตบอล ครับผม
อ่านเลยครับ
ครับผม
จบ turn ผมก็โดนอีกใช่ไหม
โดนอีกเป็น10ใช่ครับ
เช็คทุกๆจบ turn
สั่งพี่คิด เสาครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับผม
ใช้เลยครับ
ได้ครับ
แคชเชอร์
ได้ catcher ครับ
อันนี้จะใช้อะไรต่อไหมครับจะได้จัดกองให้
เกมตามว่ะ
ตัดไปก่อนโอเคได้ครับ
ขอคิดแป๊บนะครับ
โอเค
โคตรไม่คุ้มเลย
มาชินก็ต่อสู้ Energy Turbo ครับผม
อืม
ปิดแล้วขอใช้เรียกพลังงานพื้นฐาน ก็คือใช้โจมตีเนาะใช้ค่า Energy Turbo
แคชเชอร์ครับ
ครับผม
นะครับ หาพลังงาน
เชิญ เหรียญหรือทอเต่าก็ได้ครับ
พื้นฐานสูงสุด 2ใบครับ
ขอคู่โดน
คู่โดนครับโอเค
ติดที่โปเกมอนบนเบนซ์ตาม
ไม่โดน
ไม่โดน
ชอบครับ
อืม
ตัวบนเบนซ์มีตัวเดียวก็แปะเข้ามาที่เลย
จะแพ้เอานะนี่อ่ะ
พืช2ใบอะครับ โอเคมาคนแรกแอน
กู้พิเศษครับ
ครับผม
ค่า
คุณใบเดียวเราใช้กบปั่น
ครับผม จวด
อ๋อ โอเคครับขออนุญาตตัด ครับต่อจากเทิร์นไว้ถอด ใช่ครับ ถอดทิ้งลงกอง เข้า turn จั่วครับ
โอ้ย
จบ turn เหลือแปดนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
โอเค
อีโวโทสกินโตเป็นอาเซมาโอครับ แล้วก็
กระปอง
ครับ
อืม มือเน่าอ่ะ
แล้วก็ติดเจ็ตเอเนจี
แคชเชอร์
ครับเชิญครับ
แล้ว
20โดนครับ
โดน
เลือกได้ครับ
ผม มีเจ็ตเอเนจีกันอยู่แล้วตีเลยครับ ค่าแรกครับคลิกดอค่าเดียว60ครับไทซาเดส ก็ผมจะได้เป็นไทก่อนแล้ว อันนี้มันมี
มันวนเอานกขึ้นมาครับ
ใช่ ใช่
ครับผม
อันนี้ผมจะได้จั่วการ์ด2ใบจากการตีครั้งแรก
เหลือสอง
แล้วก็ตีอีก60 ที่ชนะ
ไม่เหลือสาม
ผมจะโดน 3 เม็ด
กรครับผมได้จั่วอีก2ใบ
ใช่ครับ
จากการตีครั้งที่2ครับแล้วก็ผ่านแล้วก็เชิญต่อเลย เป็นการเร่งมือ
เปล ลงฟ้าขุดฟ้าขนองแล้วลงเลย
ครับ จบใช่ไหมครับ
แป๊บนึงครับใช้ต่อเลยครับ
เอา
แล้วใส่เลยตรงนี้ ขุดจี้แล้วใส่เลย
ได้ครับ ติดจากมือโอเค
ใช่ ผ่านครับ
สามเซตครับ
ครับ
เข้า turn ผมจั่วครับ เรลัดครับเรนดอนครับ แล้วก็
ครับ ครับ ครับผม ครับขออนุญาตการใช้ตัว
สอบไปเรียนสตอครับ
นี่เลยครับแล้วก็จั่ว5ใบ
รถเข็นทำอะไรได้นะครับ
ฮะ
รถเข็นเมื่อกี้ครับ
เรียก
พื้นฐาน
พื้นฐานลงเป็นได้ครับ
นะ กี่ใบก็ได้ใช่ไหมครับ
ตามใจชอบใช่
ใช่ครับ
อ๋อถ้าขึ้นเทิร์นหนึ่งก็เต็มบอร์ดเลย
ใช่
ใช่ครับ
หนักหนัก
ใช้ความสามารถได้เพราะว่าใช่ใช่ ครับ แล้วก็มันพื้นฐาน
ผมสั่งติดพิษเฉยๆนะครับ ใช้เหตุผลการสั่งติดพิษ เพราะว่า ผมจะ ติดจี้หนึ่งใบเอ้ย
ครับอ่า
ไปหาเมลาตีเอาอันนี้ติดจี้ตัวนี้ครับ
อ่าครับ
แล้วก็
แล้วมันจะได้อะไรนะ
จะหนี
อ๋อครับ
initiation ของผมคือจะหนี
อ่าครับเอาเลย
แล้วก็ Is Carry ครับ
อืม
จริงๆแต่จริงๆก็ควรไม่หนีก็ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ติดฟรี
ไม่หมดสภาพก็ใช้ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ติดฟรีไปเลย อ่ะยอมเล่นพลาด
มีโควต้าก็ใช้ไปก่อน
ใช่ เออ แล้วก็เซยูครับทิ้งหมดมือจั่วห้า พี่สุยบอกครับดูไพ่มีโปเกมอนขึ้นฐานไหม หยิบโมโมมาโล่ครับ
ผมยังไม่ได้ติด
เชิญครับ
โอเคครับ
จับ มันมือ แล้วก็ ตอนนี้สั่งหนีฟรีครับ
ลูกกระป๋อง
นี่กดเทคไปแล้วโอเค2 4 6โอเค ติดโมเจียนถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าตอบแล้ว
ติดพิษเพิ่ม40 damage จะเพิ่ม40ถ้าติดพิษครับ โอเค
แรกยูเนียนบีแรกครับโอเคก็ตีตาม
จบ turn ครับ
โดยกี่เมตรครับ
5 6 7 8 80ครับ
2 1 3
2 1ครับ โอเค อันนี้ไม่โดนพิษนะครับ
อันนี้ไม่โดนนะครับ
ไม่โดนไม่โดนเพราะว่าพิษลงไอ้ที่กดแล้วก็ผมถอยออกมา
พันเสาครับ
ครับผม โอเค
ช่างมันช่างมันโอเคใช้เลยครับรองเท้า
ครับผม
ไม่เอาครับ ปั่นกบครับ
ครับ
รองเท้าครับ เอาเลย เอาชนะ
ครับผม
สเตเดียม แล้วก็พลังงานอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือ
โปกระปอง
ครับผมจั่วหนึ่ง
แคชเชอร์ครับ
ครับเชิญครับ
ไม่
โดน
ติดปกติ
ครับ
ไม่ตายใน turn เดียวแต่เลย
บวก
ตายเลย
น็อกครับสองใบ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
ตัดกองได้เลยครับ
เอาโอกระป๋องขึ้น
ขึ้นมือ
ครับผม
เอาเลยครับ
เข้า turn ผมจั่วครับ รู้สึกบอกครับ
พลังงานขึ้นให้กับพิกาทิชูครับ แล้วก็ ตีเลยครับ20เล็กน้อย แล้วก็ผ่านเลยครับ
ก็เทิร์นจุน
ท่าทางจะแพ้
ขอใช้ ฟูทูยกอันนี้ขึ้นครับ
ติดพลังงานอ๋อเดี๋ยว
แล้วก็วิดิลัสลงครับ
ตัวนี้ดีกว่า
ก็คือใช้ความสามารถ
อันนี้ติดอะไรติดแยกกันไหนยาติดหมายถึงติดในที่จากมือหนึ่งอันติดความสามารถ
อ๋อใช้ไปแล้ว
อ๋อครับได้
โอเค stop ครับ
คิดแยกครับคือความสามารถคือความสามารถอันนี้
อ๋อนี่ติดในที่จากมือหนึ่งอัน
นี่คือติดครับผม
ติดจากความสามารถ
ก็ได้จั่ว
สามารถ จั่วเพิ่มอีกหนึ่ง อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ครับ เช่นปกติ
เช็คเจ็ดใบ
เจ็ดใบบน
เห็นตรงข้างสั่งติดพิษทั้งคู่ครับ แล้วก็จบ turn ครับ
ไม่เจอ
ผมโดนกี่เม็ดครับ แล้วผมโดนกี่เม็ด
5 6 7 8 8ครับ ผมโดนสองโอเค
ก็ผ่านเลย
ผ่านเลยครับ
ทำไมมันมี
ปั่นเสาครับ
ครับผม ที่จีใช้ไม่ได้นะครับลืมบอก
ใช้เกียร์สั่งโอเคเกียร์
นี่ชูน็อกเลยครับ
โอลิมครับ
ก็ได้หนึ่งใบอันนี้
ต้องเอาวาโลออกก่อนไม่ไหวแล้ว หนัก ผ่านเลยครับ
ครับผม
ลงมาเรื่อยๆไม่ช่วย ลงมาครับ
เชิญครับ
ปั่นกบ
ครับผม
นั่นแหละติดพลังงานไฟให้ที่กระโหลก
ปัจจโมะ
ครับผมแล้วก็ใช้ท่าแรกรวบรวมครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ผ่านเลยครับ
ก็เทิร์นจุน ที่สูตร
เนสบอลครับ
ครับผม
ติดในที่จากมือ ครับผม ติดด้วยความสามารถให้อุปกรณ์ ครับ แล้วก็จุ่ม
เทคโอกระปอง
ครับผมติดจี้จนหนึ่ง
เนสบอล
ครับ
โอกระปอง
ครับ
คอยาวไม่เหลือแล้ว ไปหมดแล้ว แบบนี้แล้วกัน บอดพื้นที่น้อย สู้คืนครับ
ครับผม
ใช้โอกระปองข้างหลังครับ
ครับผม
จั่ว
จนหนึ่ง
รองเท้า
ครับ
โจมตีผลไปไม้กว่าต่อย
30บวก
30บวกไว
เอา
ตรงที่
ครับผม
อ๋อตำแหน่งต่อสู้แต่ไม่เป็นไรมัน
นี่ฟรีเชิญครับ คิดไม่ขึ้นโอเค
แต่ต้องรีบ
ตกกดแล้ว
เข้าไปขออะไรตัวหนึ่ง
ขอคิดแป๊บนะครับ โอ้โห โล ดิวรัน
เตอร์ครับ
โมจิ
เตอร์
อืม
ขออนุญาต
เอา2 เม็ดครับ
จริงๆเม็ดเดียวพอนะ
อ๋อเดี๋ยวเอาเม็ดเดียวครับ
ใช่
ปล่อยเม็ดเดียวอะ
ครับผม
ตายหนึ่งไพรส์ อะไรครับ
เมื่อกลายเป็นบัญชีครับ
เอาเป็น
ลืมโทษทีว่าลืมไปว่าโดนทางนู้นโดนพิษเล่นอยู่
ใช่ไม่มีคิดโอเค เข้า turn ผมจั่วครับ
ลง
ไปหามยามาตีครับ
วัน
โอเคส่วน
คิจิคิริสึครับ
อืม ลงเลยใช่ไหมครับ
ลงเลยครับ Hyper Ball ครับ
โดนพิษตายนี่ใช้นกไม่ได้ใช่ไหม
นกไม่ได้ครับ
มันเพราะอะไรครับ
มันคือจบ turn แล้วมันก็มีการสถานะเช็คสถานะ จังหวะนั้นอ่ะพิษจะลงครับพิษมันจะลงแล้วมันไม่ใช่ turn ของคู่ต่อสู้ มันก็เลยเนี่ย
ก็คือเหมือนแพ้ภัยตัวเองตาย
ใช่ครับ เอาไปที่ร้านนี้นะครับ
คือจะใช้น็อกได้เนี่ยคือแสดงว่าเราต้องโดนน็อกด้วยท่าต่อสู้ครับ
ใช่ครับ
ตายเขาติดพิษอะไรพวกนี้ไม่ได้
ครับเพชรครับเป็นยาวะโอชา
โอเค
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตัดได้ครับ
ที่ตัวเป็น
แล้วก็ลงตัวนี้ Active ครับกดเทคเลยคือหยิบจี้เหล็ก2ใบขึ้น
อืม
โอ้ แล้วก็
เข้าเทิร์น
ครับผม แล้วก็งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับจด7 1 2 3 4 5 6 7
ลงซอโลโลลิครับ ใช้ลูกคุณประหลาด
จี้ครับจากมือ
วิวัฒนาการของไฟเตอร์
อืม
ลาโบนครับ แล้วก็ใช้
สั่งกดเทคครับเหตุค่อนข้าง กดเทคพิ
โดนพิษเล่น
ษครับเหตุทั้งคู่
สุกุริครับ
แล้วก็
ความสามารถในการสลับ
สั่ง โจมตีเลยครับน็อกน็อกน็อกแบบน็อกนะครับไม่ได้น็อกด้วยผิดเพราะน็อกเพราะว่า2-2แล้วก็
เอาให้ตายเลยตายเลย
ตายครับ จะ
โอกระปองเอาโอกระปองขึ้นครับ
ครับ2ไพ่ครับ
ก็เราต้องผ่านเลยครับ โอเค
เข้าทันจั่วครับ
ครับผม
ฟันเสาครับ
ครับผม
โอ้ จะใช้
ติดกับความสามารถ โยนเข้าหนึ่งใบ
อันนี้ติดพิษหนึ่ง
เออ ยัดจั่วก่อนนะ ยัดจั่วก่อนนะ
ครับผม
โดนอยู่ดี ยัดจั่ว
ครับผม
มีทีเราขอใช้ support ให้หน่อยนะการถูกซ้ำ
โอ้ยเฮียแล้วของ
อ๋อโอเคครับก็คือถ้าจะตีเด็กจะบวก
จริงด้วย
สาม โจมตีหรือ 30 บวก
แต่ตีเลยใช่ไหมครับก็คือ4ใบ4ใบ
ปั่นกบ
เป็น 120 150
ครับผม จด สอง
เป็น190
190
แต่ว่าตัวนี้จะมีการพืช30
ขึ้นโอ้
ใช่ตัวนี้ที่ตั้ง
อ่า
ก็คือ190เข้า160โอเคเข้าเทิร์นครับผม ตัวหนึ่งครับ โอ้โหถ้ามันจะมาอย่างนี้ก็แพ้คุณพี่ โอ้โห ทำไม่ได้ ผ่านเลยครับทำอะไรไม่ได้แพ้เลยน่าจะไม่น่ารอด
ยอมเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
ไม่ขึ้น แก้ตัวแก้ขึ้นช้าไป ยิงดันดันดัน
นะครับ